ธี่หยดขึ้นแท่นทำรายได้มุ่งสู่ 500 ล้าน ทุบสถิติหนังไทยทำรายได้สูงสุดอันดับ 4 ในประวัติศาสตร์ เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่เป็นประวัติการณ์ของวงการภาพยนตร์ไทยสำหรับธี่หยดไม่ว่าจะเป็นสถิติการเปิดตัวสูงสุดในปี 2566 ทำรายได้ทั่วประเทศ 39 ล้านบาทใน 1 วัน เป็นภาพยนตร์ไทยที่ทำเงิน100 ล้านไวที่สุดแห่งปี ภายใน 3 วัน ภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ฉายในระบบ IMAX DMR โดยมียอดคนดูเปิดตัวสูงกว่าหนังฮอลลีวูดทุกเรื่องที่เข้าฉายในปีนี้ และล่าสุดทำรายได้มุ่งสู่ 500 ล้านบาท ขึ้นแท่นเป็นภาพยนตร์ไทยที่มีรายได้สูงสุดอันดับที่ 4 ในประวัติศาสตร์รองจากพี่มากพระโขนง สัปเหร่อ I Fine Thank You Love You ตอกย้ำความสนุก ความหลอน และควรค่าแก่การดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้น มาฟังให้เต็มหู มาดูให้เต็มตา กับเสียงหลอนปริศนายามค่ำคืน #ธี่หยด วันนี้ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ